เวลาที่เราขายด้วยหน้าจอโพสต์นะครับ ผมออกจากการออกก็คือการกด ESC ดูอีกครั้งนะครับ เมื่อเราเข้ามาจะสังเกตว่า ลูกค้าเป็นทั่วไปทันทีเลย กลับกันเวลาเราเข้าขาย Back Office กับว่างๆให้เรามา page down เพื่อเลือก ตรงนี้มาจากการที่เรา ได้ตั้งเอาไว้ให้ ลูกค้าทั่วไปเป็น default post แบบนี้ ก็คือเข้าโพสต์ก็ขายเลย ใครก็ได้ไม่สนใจ เพราะอยากขาย แบบง่ายๆนะครับ แต่จะมีบางที่ก็คือก็ชอบลูกค้าทั่วไปชอบหน้าโพสต์แต่ไม่อยากเลือกทั่วไปอย่างเดียวอย่างเช่น ช่างดำมาซื้อล่ะทำยังไง วิธีการเปลี่ยนชื่อลูกค้าในการขายคือกดจะมีตัวบอกครับคือกด F4 ผมกด F4 ที่คีย์บอร์ดครับ เราก็สามารถเลือกลูกค้าได้อีกทีนะครับ F4 ถ้าลูกค้าเยอะเหมือนเดิมครับก็กด Shift สมมุติผมเลือกลุงสมชาย ผมพิมพ์ชาย อย่างนี้เลย นี่คือการเปลี่ยนลูกค้า แม้ว่าเรากำลังขายไปแล้วก็ระบบโพสต์ก็ยอมครับ ผมขาย แล้วก็ขอเปลี่ยนเป็นผิดคนต้องเป็นช่างดำนี่กด F4 เลือกช่างดำถ้าสังเกตก็คือราคาจะตามเกรดลูกค้าด้วยนะครับ ทันที ทั่วไป เกรด B ช่างแบบนี้ นี่เป็นการเลือกลูกค้า แต่ถ้าเราปิดบิลแล้ว เราจะมาขอเปลี่ยน อันนี้ก็ไม่ได้เช่นกันครับ เพราะปิดไปเรียบร้อยแล้วครับ